สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์แพทนะคะ ทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายดวงการงานการเงินความรักของคุณทั้ง สิบสอง ราศีว่าในเดือนตุลาคมนี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนตุลาคมลูกแก้วเทวีเฮสเทียเกิดขึ้นนะคะ ยังอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ในแง่ของการทำงานได้ทำในสิ่งที่ตนเองรัก หรือเป็นลักษณะของการรักในสิ่งที่ตนเองจะทำไม่ว่าจะอยู่ในแง่มุมของอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ลักษณะวิธีการทำงานของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ค่อนข้างเต็มไปด้วยความสดชื่นรื่นเริง หรือเป็นลักษณะของการทำงานที่ไม่บีบคั้น ไม่เร่งเร้ามากจนเกินไปนะคะ เรียกได้ว่าคุณอาจจะ ใช้ใช้ชีวิตแบบ slow life ไปได้ในเรื่องของการทำงานนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยติดขัดสักเท่าไหร่ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วเขาบอกว่าให้เร่งหาลูกค้าเยอะๆ แล้วก็ลูกค้าก็จะบอกต่อเอ่อเขาเรียกผลงานของคุณเป็นที่นิยมมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของคนที่ค้าขายแบบสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ กระแสเงินช่วงแรกอาจจะเงียบนิดนึงค่ะ แต่ในช่วงปลายช่วงกลางถึงช่วงปลายไปแล้วรับรองเลยว่างานคุณจะค่อนข้างยุ่งวุ่นวายมากเลยทีเดียวนะคะ มองถึงเรื่องการเงินชาวราศีพฤษภเป็นยังไงคะยิ่งทำมากยิ่งได้มากนะคะ ได้ตามความขยันนะคะไพ่แปดเหรียญเกิดขึ้น คุณก็คงต้องหมั่นในเรื่องของเอ่อฝึกปรือทักษะในการทำงานมากขึ้น เพื่อจะทำให้การเงินของคุณได้ตามลำดับนะคะเขาบอกว่าในเดือนนี้นะคะ ยิ่งคุณขยันมากเท่าไหร่การเงินคุณก็ยิ่งได้เป็นกอบเป็นกำมากขึ้นเท่านั้นเอง และถ้าหมายถึงในเรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสดใสนักค่ะ เพราะว่าชาวราศีพฤษภนะคะ ก็จะต้องได้ตามอัตราความสามารถยิ่งเหงื่อตกมากเท่าไหร่ การเงินยิ่งได้เยอะขึ้นจะไปหวังเสี่ยงโชคเลยนะคะ เพราะไม่ค่อยเกิดขึ้นสักเท่าไหร่ค่ะในแง่ของความรักนะคะ ชาวราศีพฤษภอาจจะมีแง่งอนกันบ้าง มีเรื่องที่ไม่เข้าอกเข้าใจกัน หรือความคิดสวนทางกันได้บ้างนะคะ ไพ่แฮงแมนเกิดขึ้นเตือนให้คุณระมัดระวังในเรื่องของปากคำนะคะ พูดจาไม่ดีปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้แบบคนรักเนี่ยนะคะ งอนกันหรือไม่คุยกันเลยก็ได้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะหายเงียบไปนะคะ ไม่ได้ติดต่อไม่ได้ไม่ไม่ได้ข่าวคราวหรือข่าวสารของคนรักกัน คนที่แบบชอบกันใหม่ๆ ก็อาจจะเกิดความไม่แน่ใจได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะคะ ไม่ค่อยโปร่งใสสักเท่าไหร่ อาจจะต้องอยู่กับตัวเองหรืออยู่กับสังคมเพื่อนๆไปก่อนนะคะ รอให้ช่วงดวงดีแล้วค่อยเร่งทำคะแนนจะดีกว่า ส่วนในสำหรับรายที่เป็นคนที่แต่งงานกันมานานแล้วนะคะ ก็จะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของคนที่อยู่ในครอบครัวด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ การอาศัยอยู่หรือเป็นลักษณะของวิธีการเลี้ยงลูกวิธีคิดที่มันไม่เหมือนกัน มันก็เลยทำให้มีปากเสียงกระทบกระทั่งกันไปบ้าง แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็มองอ่านหรือว่ามองข้ามปัญหาเล็กๆน้อยๆไปชีวิตรักก็ถือว่ายังไม่น่ากลัวเสียเท่าไหร่นะคะ ยังไม่มีเรื่องราวอะไรที่คุณจะต้องเครียดหรือต้องกังวลในเรื่องของความรักมากนักค่ะ